สบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับหนุงหนิงถิ่นจำพรเนาะอยู่วัดวัดเก่าคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็มากับหมู่เนาะมากับหมู่สามคนสี่ถึง ผู้สาวหน่อยเนาะ <laughs> มื้อนี้เฮาก็มาเลาะอีกเทื่อหนึ่งเนาะนี่อันมาวัดเก่าบ้านตะแล้วคือเก่าเพราะว่ามันแบบร่มรื่นดีนะบ่อนเฮาเฮาย่างเฮา นี่นี่นี่บ่อนนี่
เลยส่องมือข้างในนี่
ร่มรื่นดี
เอาคนมาให้ข่าว
นี่เนาะมากับ ผู้สาวทางนั้นกัน สบายดีนะคนสวย
ไปดี
<laughs> วิวิวิ
ไม่อยากขับกล้อง
วิบ่อยากเข้ากล้องเลย มาก็มาเล่นมาส้ม
ไม่ถ่ายเปลี่ยนก็ถ่ายให้
บ่ลูกเองถ่ายเป็น
เออเก่งอลิสาเออเออ
<laughs>
อาถ่ายเออ
พี่ซ้อมมาได้ไหม
ถ่ายกล้องนะ โอเค มามานี่ก็พากันมาถ่ายรูปกันเล่นๆเนาะ ถ่ายรูปกันเล่นๆ บรรยากาศดีมื้อนี้ ตอนออกมาหาแดดแดดได้ทุกคนพอมาอยู่นี่ผัดห่มนะร่มรื่นนะทุกคนแดดโปดพอดีเลย
ยืนยืนไอ้ภาพ
อะไรมาถึงอีกบ่นี่
มาเบิ่งสาวๆเพิ่นถ่ายรูป
เหลืองเลยเถอะ เอาเด้อ ลูกเพชรบุ๊กนี่นางแม่มึงไม่ป้อมนางแม่มึงไม่ป้อม ไปไว้คันดื้อแม่มึงไม่ป้อมบาดเดียว
ไว้พาไปกินข้าวผัด
<laughs> หยั่วเด็กหยั่วเด็กถ่ายรูปมันจะพาไปกินข้าวผัดมาสั่น
ไอ้เนี่ยตอนถ่ายรูปเดี๋ยวมันบอกว่า
อย่างนี้เราถ่าย อะไรก็
จะพาไปกินข้าวผัด
ไอ้เด้อจะไม่ต้องท้าควายได้
นี่เนาะ มาแจกกัน
จะไม่ต้องท้าควายได้ไหม มันบอกมากแต่
เธอมาดิอ้าวต้องก็เป็นแหลมแท้
ใครอยากมา เอาบรรยากาศแบบเก่าๆมาถ่ายรูปแบบงามๆภาพงามๆกับมาได้เนาะทุกคนเนาะอยู่บ้านตะแล้วเนาะ ใครเห็นรูปภาพใครเห็นคลิปนี่กะอยากมาถ่ายอยากมาหยังกะ มาได้ทุกคน
เออแบบสีแท้แบบที่มันมันมันได้ดอก
เออมันบดเต็มไอ้ปาน
เต็มเบอร์ที่เราเอาไปผ่าเป็นคน หนึ่งสอง
มันเลยนะ กล้องเอ็มมันเจ๋ง
ไปถ่ายไปผม ไป จะได้
เอาใหม่เลยเฮ้ยค่ะ
เฮาก็สิมาเบิ่งเบื้องหลังสองสาวเนาะ เบื้องหลัง <laughs> เบื้องหลังสองสาวถ่ายรูป
กล้องฉันบ่มันแจ้งเลย
บรรยากาศทางดีดีมีงัวชาวสันโต
<laughs> หลังจากที่เฮาอั่นออกจากวัดเก่าแล้วเนาะ <laughs> อาเวินหลังจากที่เฮาออกจากวัดเก่าแล้วว่าสิไปวัดหนองลำจันเนาะทุกคนพอมาฮอดใกล้สิฮอดวัดแหละสิไปได้บ่บัดนี้
คันค่านี่เมื่อบ่ได้ได้
มันขุม เอ็งว่ามันบ่เลิกได
มันบ่เลิกอยู่แต่ว่าท้องเรามันต่ำเจ้าเข้าใจบ่ตีนมันน้อยๆมันลงไปขาหนึ่งข้างหน้ามันท้องมันติด
เออ เบิ่งหนทางย่านไปบ่ได้ยังหาวิธีอยู่เนาะสิไปวัดหนองลำจันวัดหอไตเนาะทุกคนหอไตปิฎกอวยมาทางนี้เฮ้ยเอ็งว่าอวยมาทางนี้
ป่วยท้องมันติดยังว่าเข้าใจนะ
ไปได้เลยทุกคน <laughs> มาแต่มาแต่เบิ่งเกือบเกือบได้กลับคืน
บอกถ่ายคลิปถ่ายเอาสอดอะไรเหรอสอด
<laughs> เกือบได้กลับคืนเนาะจากเดินทางมาระยะหนึ่งเลยเนาะเฮาก็ได้มาฮอดหอไตรปิฎกแล้วทุกคนอันนี้ก็คือวัดหอไตรเนาะเจ้าหน่อยสิพาทุกคนเบิ่งชมเนาะเฮาก็มาฮอดเด้อนั่งก่อนอันนี้เข้ามาทางหลังเนาะทางหลังวัดทุกคนอันนี้สิเป็นทางหลังวัดมาก็สิมาพ้อพระใหญ่เลยเนาะพระใหญ่อยู่บ่อนนี่เข้ามาทางหลังส่วนทางหน้าก็สิเป็นทางเข้าบ่อนหอไตรเนาะถามเพื่อนๆกันวัดบ้านเฮาก็สิเงียบเงียบประมาณนี้แหละเนาะเฮ้ยเนาะคนบ่ค่อยหลาย
โควิด
อืมช่วงนี้ก็ช่วงโควิดแน่เพิ่นปิดตู้วะ
ปิดบ่ปิดบ่
มาเดี๋ยวเฮาสิเข้ามาขอพรก่อนขอพรพระเฮ้ยพระนี่แม่นนะพระเทพมาสั่ง
เออ กับอันอันหยังเกาะ
อืม
เปิดหยังเกาะ
หอไตนะหอแจก
เออหอไต
หอไตหอไตใหม่อะแต่ว่า
เออหอไต หอตัวนั้น
เออพระเทพเพิ่นมาสร้างเนาะเพราะว่าพระเทพเพิ่นเพิ่นลงมาเองนะเฮ้ย
บ่เพิ่นให้ตัวแทนเพิ่นมา
เออเพิ่นให้ตัวแทนลงมาเนาะ
ปีนั้นเพิ่นเพิ่นมือเพิ่นนั่นเปิดเองก็มาได้
นะนี่เนาะพระเงียบสงบจักองค์ได้นี่ อันนี้ก็สิเป็นวัดหอไตรปิฎกบ้านหนองลำจันเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ถ้าใครเห็นคลิปก็อยากมาเที่ยวมาส้มได้ หอไตรปิฎกก็คือบ่อนที่ว่าเพิ่นไว้ คัมภีร์เนาะ คัมภีร์ตั้งแต่สมัยบูฮานพู้นแหละจักจักปีแหละลืมแหละเพิ่นเคยบอกมาได้เนาะจักจักร้อยปีแหละ บ่อนหอไตรนะเนาะบ่อนเก็บคัมภีร์เก่า นี่ก็สิเป็นพระองค์ใหญ่
เองมาตั้งใจมาเดี๋ยวรอนี่ได้
นะ
มาแล้วก็มาบูชาแล้วก็อันเอาลงในนั่นแหละในบื้อเพิ่นนั่นแหละ
อืม เดี๋ยวเราก็สิมาขอพรก่อนเนาะ
เอาเบิ่งถึงแค่สู้บักใหญ่ เฮ้ยถ่ายอีกแน่ ถ่ายก็ได้ มันเห็นบาทนั้นบ่เฮ้ย
เองเอาอีกบาทหนึ่งก่อน
มือได้
เดี๋ยวเรามาเบิ่งบ่อนนี้แล้ว แล้วก็สิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งทางในก่อนเนาะ ไปเบิ่งหอไตร ช่วงนี้ก็เงียบแน่โควิดเนาะ โควิดก็บ่ค่อยมีภัยแต่ปกติแล้วเฮามานี่สิมีคนมาอยู่เนาะเฮ้ยเนาะ คนมาหลายอยู่
ไปเดี๋ยวมันก็สิไปเลยแหละ ไปที่กินเลย แต่ที่สิบ่ได้พูด
<laughs> เออ เดี๋ยวเอ็งสิย่างเข้าไปวัดก่อนบาทหนึ่ง ไปโลดเฮ้ย เพิ่นก็สร้างมามีหลายปีเลยเด้เนาะเฮ้ยเนาะองค์พระใหญ่นี่เนาะ สร้างมาได้หลายปีแหละ ตอนอยู่กรุงเทพนิ้งก็ได้ยินแต่ข่าวเนาะว่าพระเทพเพิ่นได้ลงมาสร้างวัดอยู่บ่อนนี้เนาะ เพิ่นก็ยังมองเห็นเนาะเฮ้ยเนาะ <laughs> ยังมองเห็นวัด น้อยๆ เพราะว่ามันกับประวัติกับเก่าแก่เติบแหละ ฮะ เออเคสแบบว่า นะ เป็นบ่อนศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งอีกเนาะอันนี้ก็ได้ <laughs> เออ ยังมีปลาอยู่บ่เด้เนาะบ่อนนี้ นี่เนาะทุกคน อันนี้ก็สิเป็นหอไตรปิฎกเนาะ เป็นหอเก่าแก่เนาะ
หยิบมาเลย
เก่าแก่มาหลายปีแหละ
ถ่ายคลิป
นะ <laughs> เบิ่งเบื้องหลังเนาะอันนั้นทางนั้นสิถ่ายเบื้องหลังให้ <laughs> ส่วนหอไตรบ่อนนี่นี่ทุกคน หลังนี่สิเป็นหลังใหม่ที่พระเทพเพิ่นมาสร้างเนาะ นี่ ตอนแรกเพิ่นว่าสิย้ายจากหลังเก่ามาหลังใหม่เนาะ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ย้ายเทื่อเนาะ ช่วงนี้น้ำน้องก็หลายเติบ แต่นิ้งคือสิบ่ได้พาทุกคนขึ้นไปเบิ่งเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเปิดให้ขึ้นหรือบ่หั้นน่ะ เออเพราะว่าอันถ้าถ้าขึ้นเราก็ต้องใส่ศีลหั้นนะทุกคนเพราะว่ามื้อนี้บ่ได้ใส่ศีลมาเนาะ บ่ได้ถือผ้าถุงมา สิพาเบิ่งพาชมแต่รอบๆเนาะทุกคนเนาะ รอบข้างนอกนี่แหละมาเบิ่งหอเก่ากับหอใหม่เนาะ แต่ว่าหอกะหอใหม่นี่ยังบ่ทันได้ขึ้นจักเทื่อ ตัวนี้สิเป็นหอใหม่เนาะ สัญลักษณ์ก็คือสีเสาหลายๆเนาะ สัญลักษณ์ของหอ
เฮ้ยนะมาหยอดอันนั้นได้
ฮะ
อ่ามือเพิ่นเปิดมือเพิ่นอันมอบค่ะ
นะ
เพิ่นสิมีบาทน้อยๆยายในหลุมนี่เด้ในหลุมพื้นนี่ตะกี้บ่ได้มีน้ำตอนเองมาค่ะ
มีบาทบอนใด นะ ในเสาเลยบ่
ในเสาเลยเปิดก็เรียนแต่เฮาก็อันเอาเงินเรียนน่ะไปหยอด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 เท่านี้
เออ บัดนี้เพิ่นเทปิดเลยบ่
ฮะ
อันบาทน่ะ
บาทน้อยๆบาทคือเขาใส่อยู่ไทยให้นี่
อืม
เวลาเพิ่นเปิด
ปอนบาท
ปอนบาทแต่ว่าเพิ่นตั้งไว้แล้วเพิ่นก็เอาเงินนั่น
เออเพิ่นสิตั้งไว้นี่เนาะ
เงินจะเพิ่นจะเอาไปใส่เงินเหรียญว่าแม่นเพิ่นเอาลงหลุมหั่นบ่
ย่านเอาลงในหลุมหั้นแหล้วเพิ่นฟัง
แต่ตะกี้บ่ได้มีน้ำใด
นะ น้ำขึ้นหลายเนาะ
เลิกเติบได้น้ำ
เพิ่นสิมีบอนปอนปอนเหรียญปอนหยังหั้นแหละ สัญลักษณ์ของหอไตรเนาะก็คือเสาเนาะเฮ้ยเนาะ
ใกล้ๆนั้นก็อันนี้ตก
<laughs> เสาหลายๆ
ปลายังนี่บ่เนาะปลาหลายแท้ไหน
หอเก่าอันนี้เนาะเฮ้ยเพิ่นซ่อมแซมแน่ล่ะบ่
อืมเพิ่นก็อนุรักษ์ไว้
บ่ เนาะ
แต่บ่ได้เปิดแต่เก่าเพิ่นเปิดตัวปองเอี้ยงไว้
ซ่อมแซมแน่แล้วเพิ่น เพิ่นยังอันน่ะอยู่ ยังแน่นหนาอยู่เพิ่นก็อาจสิซ่อมแซมมาแล้วแหละเนาะ
มาที่เชิญเสียหายหายมันจะทรมานตัวเอง
<laughs> ทางใน เย็นสบาย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเลาะอีกทางในเนาะ หอใหม่นี่ก็งาม แต่เพิ่นบ่ได้เปิดให้เขาจักเทื่อคือว่า ตอนแรกเพิ่นว่าสิย้ายลงแล้วก็บ่คือว่าบ่ได้ย้ายบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ แต่ว่ามาก็ยังได้ขึ้นไปไหว้บูชาอยู่เนาะ หอไตรเป็นวัดที่ว่าศักดิ์สิทธิ์เนาะผู้คนลูกหลานมาก็มากราบไหว้ขอพรเพิ่น มาไหว้องค์ปู่ก่อน นิ่งได้เห็นองค์ปู่อยู่ไสบ่ได้เด้ ทางนี้ก็สิเป็นตัวในวัดเนาะ ข้างในของวัด นี่องค์ปู่ ที่มากราบขอพรองค์ปู่ก่อน สิเป็นบันไดขึ้นสงสัยเพิ่นยังบ่ทันได้เปิดมั้งนี่เนาะตัวใหม่นี่ หอใหม่นี่ เพิ่นยังบ่ได้เปิดให้ขึ้นซ้ำ เพราะว่าไผมาก็ยังได้ขึ้นหอเก่าอยู่เนาะ องค์ปู่สามเศียร บันไดทางขึ้น เก็บผักยังเนาะทางน่ะ <laughs> เก็บผักหมักบัวไปกินนะเนาะ ป้ายังอยู่บ่นี่แม่ เนาะน้ำลายแหละ กราบขอพรองค์ปู่ก่อน บันไดทางขึ้นทางสองขางเนาะ ทางนาเมซี่เพิ่นผูกแขนเนาะ ลูกหลานมากับไปกราบไปผูกแขนนำเพิ่นเนาะ เดี๋ยวสิพาชมก่อน พาชมวัดหน่อยหนึ่ง ตอนที่นิ้งหูว่าพระเทพเพิ่นได้ลงมาบ่อนนี้มาสร้างวัดนี้เนาะนิ้งก็อยากมาอยากมาเด้อยากมาอยากมาเบิ่งว่าเพิ่นมาสร้างหยังเนาะ <laughs> อันนี้ก็สิเป็นหอแจกเก่าเนาะหอแจกหอแจกเก่าแต่ว่าเพิ่นก็ซ่อมแซมมาแน่แหละเพราะว่าแต่ก่อนผุพังหลายเติบเนาะหลังคาเพิ่นก็ต่อเติมเฮ็ดใหม่แน่แต่เพิ่นก็ยังอนุรักษ์แบบเก่าอยู่สิพามาเบิ่งบ่อนทางขึ้นเนาะทางขึ้นหอ <laughs> ถูหญ้านะแม่ถูหญ้านะแม่ลูกถูหญ้าผ่านี่นะถูหญ้าเดี๋ยวเพิ่นปิดอยู่เนาะก่อนขึ้นหอไตต้องปะต้องต้องหยังน้อนะต้องปลดธงตีนก่อน <laughs> อ๋อก่อนขึ้นก็ต้องปลดรองเท้าเนาะปลดถุงเท้าให้เรียบร้อยต้องใส่สินเนาะแต่ว่าเพิ่นปิดอยู่เนาะเพิ่นบ่ได้ให้ขึ้นแล้วเพิ่นปิดช่วงโควิดนี่แหละเฮาก็มาถ่ายเอาก่อนเนาะถ่ายเอาข้างนอกให้เบิ่งก่อนเป็นจังไดทุกคนบรรยากาศถ้าใครอยากมาเนาะมาทางคำเถาเนาะเพราะว่าทางคำเถาน่ะทางดีดีสะดวกเนาะคำเถามาดงเมืองทางดงลิงอะไรเนาะแล้วก็ตรงมาเลยทุกคนทางสะดวกสบายในการเดินทางเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดถนนใหม่เฮ็ดถนนใหม่เลยเนาะการเดินทางก็สะดวก
ลงมาไหม
ปะคัมภีร์อยู่นี่เนาะคัมภีร์อยู่หอนี่มีอยู่หลายเนาะหลายเป็นตู้เป็นตู้เลยทุกคนคัมภีร์เก่าโบราณเนาะ เย็นสบายเลย สงบดี <laughs> หนาหนามาเล่นหนามานั่งเล่นเนาะ ปะ
ไปเก่า
มาพี่มาพี่ มานั่งเล่นอยู่ศาลา ศาลา กลางน้ำ พาเบิ่งพาชมแล้วเนาะ คลิปนี้เฮาก็สิขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้แหน่เด้อมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ก่อน สบายดี บ๊ายบาย บ๊ายบายแน่เพื่อนๆ <laughs>